ว่ามีฝุ่นด้วยนะครับตรงนั้นแสดงว่าหินแตก โอ้โห เฮ้ยมันรอบอกมือโอ้โห สินค้า553 5113ถึง 9:39 นะครับขบวน 433 นะครับ ช้า 5 นาทีนะครับ ก็วันนี้วันที่ 23 ด้วยเอ้ยวันที่ 6 นะครับผมมีตลาดนัดอยู่บัวใหญ่ด้วยนะ ตามปกติแล้ววันที่เป็นตลาดนัดเนี่ยคนจะเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับคนน่าจะ ไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่าเด็กไปโรงเรียนนะครับ แต่ก็เยอะอยู่ดีนะมีผู้ใหญ่ นู่นนะ เยอะอยู่ดีนะครับ มี553นะครับตามหลังมาด้วยนะครับ53ช้า 1,100 นะครับ ตามหลังมานะครับ ตามมาตั้งแต่แก่งคอยเลย ก็ขบวน433นี่ก็ออก 5:30 นะครับเอ้ย ตี 5:30ถูกแล้ว ถ้าตี 5ตรงจะเป็น431ก็431ออกตี 5ตรงนะครับ433ออกตี 5:30 <laughs> แล้วสองขบวนนี้วิ่งคนละสายแล้วจะมาบรรจบกันอยู่ ชุมทางบัวใหญ่ในเวลา ใกล้ๆกันนะครับเรียกได้ว่าเวลาเดียวกันก็เป็นได้นะครับ แต่ว่าอันที่จริงอ่ะ431อ่ะ จะมาถึงก่อนด้วยซ้ำเพราะว่า431จอดอยู่โคราชครึ่งชั่วโมงนะครับ จอดเติมน้ำมันแล้วก็ รอออกครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ โอ้โหดูดิมองด้วยสายตานี่เป็น10คนนะน่ะ พรุ่งนี้วันออกพรรษานะแล้วคนก็อาจจะไปซื้อของซื้อ อุปกรณ์มาออกมาทำบุญวันออกพรรษานะครับ แล้ววันนี้เป็นตลาดนัดซะด้วยโอ้โหบรรจบกันดีจริงๆแล้วรถไฟเนี่ยเป็นรถโดยสารสาธารณะ หนึ่งเดียวนะครับผมหนึ่งเดียวในหมู่บ้านนะครับ ที่ให้บริการ แล้วแบบมันเหมาะเจาะทุกอย่างในหมู่บ้านอยู่ตรงนี้น่ะเห็นไหมหมู่บ้านอยู่ตรงนี้ ป้ายอยู่รถอยู่ตรงนี้รถไฟอยู่ตรงนี้ พอไปจอดสถานีบัวใหญ่ปุ๊บ ลงปุ๊บตลาดอยู่หน้าสถานีเลย คือไม่ต้องเดินไปไหนเลยนะครับคือไม่ต้องทำอะไรเลยคือแบบ คือแค่ก้าวขา แค่นั้นเองนะครับ ทุกอย่างมันง่ายไปหมดเลยนะครับ <laughs> คือ ถือว่าสะดวกอยู่นะ ขาดอย่างเดียวคือชุมทางบัวใหญ่ไม่มีลิฟต์แล้วก็สะพานมันสูงเกินไปนะครับ นี่ คือเรียบร้อยนะครับ ขาดอย่างเดียวนี่แหละ ก็เดี๋ยวออกมาถ่าย553อีกนะครับ น่าจะประมาณ 10 โมงนะตอนนี้น่าจะอยู่จัตุรัสแล้วมั้ง ช้า5 นาทีนะครับขบวนนี้แต่ถ้าช้าเยอะก็ คนที่เขาจะไปตลาดเขาก็กลับบ้านเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาต้องใช้เวลาเดินตลาดเลยนะครับก็มีเวลา2 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าเดินชั่วโมงครึ่งก็พอแล้ว ดังมากเลยว่ะ ดังลั่นเลยนะครับ เด เปิดปีทักทายแล้ว โอ้โห ดูดิ เต็มเลย1024โอ้คนเต็มเลยนะครับ ไป เก่างิ้วสักคกใช่ไหมเนี่ยมันจะมีป้ายอยู่รถอีกนะผมเก่างิ้วสักคก แล้วก็โศกลังนะครับยืนครับได้ยืน นี่คนเต็มเลยเนี่ย ได้ยืนเลยนะครับ น่าจะเต็มมาตั้งแต่นู่นนะบ้านเรือมนะครับผม บ้านเรือมจัตุรัสนู่นแถวๆนู้นแหละเต็มมาเลยนะครับคนก็เริ่มเยอะ ดีมีบางคนมาจากลำนาลายก็มีนะครับ <laughs> นั่งมาบัวใหญ่อะ ตอนนี้ 10:28 นะขบวน53นะครับมาแล้วนะครับ ช้านะครับ 1,128 นาทีนะครับวันที่ถ่ายอยู่นี่คือวันที่6นะครับ ขบวนรถเป็นของวันที่5นะครับ ถ้าตามเวลาขบวนนี้จะมาถึงในวันที่5เวลา 4:05 นาทีนะครับถึงบัวใหญ่นะครับ แต่วันนี้มาถึงบัวใหญ่เวลา วันที่6ในเวลา 10 โมงเลยนะครับ 10 โมงกว่าเลยน่าจะถึงบัวใหญ่เกือบ 11 โมงนะครับประมาณถึงประมาณ 50นั่นแหละนะครับ 10:50 ก็ วันที่6ยกเลิกนะครับวันที่6หยุดนะครับมีอีกทีวันที่7นะครับก็คือ ขบวนนี้อาจจะได้เวลาคืนเล็กน้อยนะครับก็ไม่เล็กน้อยนี่อาจจะได้เยอะอยู่น่าจะช้าประมาณหลัก200เลยแหละ ก็เพราะว่ายกเลิกนะถ้าทำมาชุด2คืนนี้ก็ จะได้เวลาคืนแบบ อาจจะลบเลยนะครับอาจจะเป็นเลขตัวเขียวเลย แต่ถ้าไม่มีชุด2ถ้ารอชุดนี้กลับไปก็จะช้าประมาณ 200-300 หรือไม่ก็400นะครับ เพราะว่าถ้าตามเวลาเขาจะออกตี 5นะครับผม ตี 5ตรงนะครับ ขบวนนี้ขากลับก็น่าจะบ่าย 2ก็น่าจะถึงประมาณ ดึกๆนะครับผม ดึกๆ 53นะครับ รถสินค้า553ช้ามานะช้า 1,128 นะครับช้าเท่าเมื่อวานเลย เท่าขากลับเมื่อวานเลย โอ้โห สินค้า553 5113ขบวน53ไปนี่แน่นมากนะครับรางนี่แน่นมากแล้วแต่554นี่ รางจะยุบๆหน่อยนะครับเพราะว่าหนักหนักมากๆเลย554เนี่ย นี่ครับไปแล้วครับ5113นี่หัวแรงนะครับขึ้นเนินเนี่ยหูแรงมากเลย5108เนี่ยนึกว่า QSY นะครับขึ้นเนินเนี่ยอืดมากนะครับ ไปแล้วครับ53เดี๋ยวเราดูขากลับนะครับ 11:47นะขบวน76นะช้า50 นาทีนะวันนี้มาอยู่มุมสูงนะครับ แต่จะมองไม่เห็นนะครับผมมองไม่เห็นไกลๆนะแต่ว่า จะเห็น ต้นไม้มันบังนะครับ ตอนแรกจะถ่ายอยู่มุมต่ำนะครับ โดน76มาแล้วนะครับโดนเห็นไฟมาแต่ไกลนะครับ รถด่วน76นะครับวันนี้ช้า50นะครับ ช้าทุกวันนะไม่ต้องสืบนะครับขบวนนี้ ไม่ต้องห่วงครับไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ แต่จะช้าเฉพาะเป็นช่วงนะครับไม่ได้ช้าตลอด มาแล้วนะครับ เนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะถ้าอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าอยู่ข้างล่างมันจะเห็นตั้งแต่ไกลเลย โว้วควันดำ หวีดไม่ขาว เร่งมาแล้วนี่มาถึงตรงนี้ค่อยเห็น โอ้โห มุมสูง โอ้ยไอ้นี่ดำปีเลยอะรถแอร์อะ ความเร็วไม่ถึง100แล้วเนี่ย ไปแล้ว ขึ้นเนินไปนะครับ ด่วน76นะครับ ส่วน554เนี่ยน่าจะกลับหลัง75นะผมคิดว่านะหรือไม่ก็ไปหลีก75อยู่หนองพวงนะครับ ถ้าไปหลีกหนองพวงผมก็คงไม่ได้ไปดูนะเพราะว่าร้อนซะเหลือเกินนะครับ ไปแล้ว เที่ยง 41นะขบวน 434 นะครับ ช้าประมาณ 4 นาทีนะ ช้าเพราะว่าการโดยสารล่าช้านะเพราะว่า น่าจะคนเยอะนะครับผู้โดยสารไปตลาดนัดนะครับ วันที่ 6 เพราะว่ารถก็เลยจอดนานนะครับ คนเยอะครับคนเยอะผู้โดยสารเยอะนะครับ บางวันนี่ยืนเลยนะครับ บางวันนี่อัดเป็นปลากระป๋องนะครับ แต่บางวันก็โล่งโอ้โห จะไม่มีอะไร แต่น่าจะออกบ้านเรือมออกจากตลาดไปก็หมดแล้วนะครับ แล้วก็ไปมีอีกทีที่ น่าจะแก่งคอยนะครับ รถท้องถิ่นนะครับ434นะครับ ดูเสียงดิ โอ้ ดูโอ้โหเสียง2 คัน 1024ไปแล้ว1024เป็นชุดของ432นะครับ วันก่อน เมื่อวานก็ได้1024นะครับก็ไม่เปลี่ยนชุดเลยนะครับ เปลี่ยนแต่ชุดของเอา432นะครับชุดของ432มาทำ433นะครับ ไปแล้วครับ434นะครับ จอดไปอยู่รถนะครับเดี๋ยวเรามาดูผู้โดยสารลงกันมันจะเยอะขนาดไหน ดูนะครับผู้โดยสารถือว่าค่อนข้างที่จะ สูงนะครับเยอะเหมือนกัน ดูดิ ดูดิ คือถ้าผู้โดยสารเยอะแบบนี้ โอกาสยุบสถานีโอกาสยุบป้ายอ่ะน้อยมากนะครับ เนี่ยเยอะมากนะดูดิ ถึงเป็นวันที่ไม่ใช่ตลาดนัดก็มีวันละคนสองคนนะครับ เขาก็ ยังไงเขาก็ไม่ยุบนะครับดูดิ ดูดิ เนี่ย เพราะว่ามันเป็นป้ายอยู่รถหมู่บ้านไง เอา มีเสียงประทัดด้วย หมดแล้วนะครับ เนี่ยรถจอดค่อนข้างที่จะนานนะครับ ประมาณเกือบ2 นาทีเลยนะครับ ก็เลยรถช้าประมาณ4 นาทีนะครับ จอดจนกว่าคนจะลงหมดนะครับ แหมว่าจะฟังเสียงสักหน่อย ไปแล้วครับเร่งไปแล้วครับ เร่งไปแล้ว ตอนนี้บ่ายโมง 45นะครับ ขบวน554นะครับ น่าจะไปหลีกอยู่กับ75อยู่หนองพวงนะครับ โอ้เปิดบีดนะครับ ช้าประมาณ 1,128 นาทีนะครับน่าจะโดยประมาณนะเพราะว่า เขาไม่อัพบอกนะครับ ในระบบอัพออกก่อนเวลาตามจริงไม่ใช่นะครับ ในระบบมันอัพออกวันนี้ไงวันที่6นะแต่ว่า รถขบวนรถมันเป็นรถของวันที่5นะครับ ตอนนี้เนี่ย ด่วน75ช้าอยู่15 นาทีนะครับ ก็น่าจะ ไปรอหลีก75อยู่หนองพวง สักพักหนึ่งนะครับ ออกก่อน75นะครับ รถสินค้า554นะครับ หน้าดำปีนะครับ กลับช้านะไม่ใช่กลับเร็วนะเนี่ยกลับบ่ายโมงนี่คืออันนี้คือช้านะครับ ไม่ใช่เร็วนะปกติจะกลับดึกๆนะครับ ตามเวลาของเขาก็คือ6 โมงครับ6 โมงเย็นนะครับตามเวลาออก6 โมงตรงนะครับ ตามเวลาจะออก6 โมงตรงในวันที่5นะครับแต่วันนี้ออกบ่ายโมงในวันที่6นะครับ <laughs> ก็ช้าไม่ช้าก็ดูเอานะครับ แต่ยังไม่ถึง24 ชั่วโมงนะครับ หัวแรงนะครับ เกือบมาไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ย ในระบบไม่บอกนะ แรงแรงแรง5113โอ้โห ไปแล้วครับ54นะครับ น่าจะช้า1,100เท่าเดิมนั่นแหละนะครับผม แต่ไปหลีก ด่วน75น่าจะช้าเป็น เกือบ 1,200 นะครับ เดี๋ยวเรารอดู75ที่นี่เลยนะครับ นู่นครับไปเร่งตรงนู้นต่ออีกนะครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวรอ75นะครับ ตอนนี้บ่าย 2นะ8 นาทีนะครับ ขบวน75นะครับ รถด่วน75นะครับช้า21 นาทีนะครับ ช้าเพิ่มนะครับช้าเพิ่ม เป็น21นะครับ554ก็เลยอยู่หนองพวงนะครับ แต่แดดร้อนมากนะครับไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ไปเฉพาะช่วงเย็นแล้วกัน หรือไม่ก็ รถสำคัญเนาะที่หลีกกันอยู่หนองพวงจะไปนะครับ นานๆทีนะ554นะถึงจะไปหลีกอยู่ หลีก75นะครับ อยู่หนองพวง ก็พรุ่งนี้วันที่7นะครับรถขบวนรถน่าจะตามเวลานะครับหรือไม่ก็ ออกก่อนเวลานะครับ เพราะวันที่6ยกเลิกนะครับ ที่ผมว่าช้า200นี่ น่าจะคำนวณผิดพลาดนะครับ อาจจะ ออกก่อนเวลาหรือตามเวลานะครับสำหรับวันที่7สำหรับขบวนรถของวันที่6ก็ยกเลิกนะครับก็ไม่มีทำให้ รีเซ็ตเวลาได้นะครับ มาแล้วนะครับด่วน75นะครับ บ่าย 2นะครับแดดกำลัง อุ่นๆเลยนะครับ ดูดิ แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอุ่นนะเรียกว่าไหม้เลยนะครับ ดูดิมาแล้วนะครับโอ้ควันดำเลย โอ้ แดดแรงนะครับแดดแรง ต้องวิ่งฝ่าแดดออกมานะครับ โอ้ขบวนรถก็ลุยแดดเหมือนกันนะครับแดดไม่กลัวครับกลัวน้ำท่วมอย่างเดียวนะครับรถไฟเนี่ย แดดไม่กลัวฝนไม่กลัว หนาวไม่กลัวนะครับกลัวน้ำท่วมนะครับ รถไฟเนี่ยจะกลัวน้ำท่วมที่สุดนะครับ <laughs> กลัวสุดๆเลยคือน้ำท่วมน้ำแบบไหลแรงๆนอกนั้นนี่วิ่งหมดนะไม่สน ดูดิความเร็วร้อยนะ โอ้โห ว่ามีฝุ่นด้วยนะตรงนั้นแสดงว่าหินแตก โอ้โห เฮ้ยมันรอบอกมือทักทายด้วยโอ้โห เร็วมาก โอ้ย เร็วจริงๆนะครับ เร็วสะใจนะครับ ยื่นหน้าออกมานอกหน้าต่างนี่ไม่ได้เลยนะครับลมแรงมาก ไปแล้วครับด่วน75ดูอีกทีเดี๋ยวดูขบวนต่อไปก็น่าจะ439นะครับ 4:14นะครับขบวน439ตามเวลานะครับ ไม่เห็น4คันหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็น่าจะ2คันนะครับ มาแล้วมาแล้ว แดดแรงมากนะนี่4 โมงแล้วนะเนี่ย วันนี้แดดแรงทั้งวันนะครับ มาแล้วครับรถท้องถิ่นที่439นะครับ มองไกลๆก็น่าจะ2คันนะครับ หญ้าเริ่มรกแล้วนะครับ รอส่งผู้โดยสารก่อนนะครับ มา2คันนะครับ ต่อพ่วงกันมา รางเขาดีจริงๆนะครับ อู้แดดแรงมาก มีคนลงไหมน่ะ โอ้หวีดดังนะครับ เล็งมาแล้วครับ โอ้โห ควันพุ่งเลยอ่ะ1034ไหม ดี10เอ้ย26 1027นี่1027นี่ อ๋อเป็นชุดเดิมอยู่นะครับยังไม่เปลี่ยน1027นะครับ มาแล้ว